หยางหัวเราะหลังหุ้นพุ่งแบล็คพิงค์ต่อสัญญาพิเศษในงานวงไม่รวมงานเดี่ยว โดยข้อเสนอที่แบล็คพิงค์นั้นได้รับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หกสิบสาม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สัญญาส่วนบุคคล วาย จี ยังหารืออยู่ และคลิปนี้สนับสนุนโดย D1 pet ผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงสูตรออร์แกนิค คัดสรรวัตถุดิบแบบธรรมชาติ มีทั้งแชมพูและครีมนวดเพื่อการบำรุงขั้นสุดดีงามกับผิวแพ้ง่าย พร้อมดับกลิ่นสาบบำรุงผิวให้ซุ่มซื่น มีขนที่เงางามหอมนุ่มสลวยสวยเก๋แรสุขภาพดีดีนอกจากนี้แล้วก็มีสเปรย์อาบน้ำแบบแห้งพกพาสะดวกฉีดมองได้ก็ได้ดีค่ะและนอกจากนี้แล้วยังมีน้ำยาทำความสะอาดพื้นดับกลิ่นสาบแถมมีส่วนผสมไล่ยุงได้อีกเลอค่ามาก D1 pet ผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงที่คุณรักคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้คุณโดยเฉพาะหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ทั่วไปและเพจ D1 pet กราบสวัสดีคุณใจเจลิลี่ทุกคนครับผมนายราชแนลหลายคนคงกังวลเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของแบล็คพิงค์กันมานานหลายเดือน เพราะว่าท่าทีของสาวๆแบล็คพิงค์และก็ วาย จี เองดูเหมือนว่าจะหาจุดตรงกลางหรือว่าข้อสรุปได้ค่อนข้างลำบาก เพราะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบริษัทที่ต้องแสวงหาผลกำไร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวศิลปินเองที่ต้องการความยืดหยุ่นในการทำงาน และเงื่อนไขที่ตัวเองนั้นต้องการ จนเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของ เคป๊อปจากเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งและบริษัทแม่ วาย จี ที่หาข้อสรุปมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันที่หมดสัญญา หรืออาจจะมีการเจรจาไปก่อนหน้านั้นแล้ว และแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อ วาย จี โดยตรง เนื่องจากว่ารายได้หลักของบริษัทนั้นมาจากแบล็คพิงค์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในบริษัททั้งหมดที่ได้รับ ซึ่งข่าวสัญญาของแบล็คพิงค์เองก็ทำให้ วาย จี นั้นหุ้น ร่วงหนักถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน หก เดือน ดับฝัน วาย จี ที่คาดหวังว่าปีนี้ราคาหุ้นจะแตะแสนวอนเข้าอย่างจัง แต่พอหลังจากวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ วาย จี นั้นประกาศว่าแบล็คพิงค์นั้นต่อสัญญาร่วมกับค่ายแล้วทุกคนเพื่อทำกิจกรรมวงในสัญญาพิเศษ ราคาหุ้นของ วาย จี นั้นก็พุ่งสูงขึ้น ยี่สิบห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แทบจะทันทีหลังจากที่ วาย จี นั้นออกมาประกาศว่าแบล็คพิงค์นั้นต่อสัญญากับ วาย จี กลายเป็นหุ้นเด่นประจำวันของเกาหลีใต้ไปอย่างรวดเร็วโดยในวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาที เว็บไซต์ของ วาย จี ออกมาประกาศบนหน้าเว็บไซต์ และก็ประชาสัมพันธ์ของ วาย จี เองก็ได้ออกมาพูดผ่านสื่อในเกาหลีว่า หลังจากที่มีการหารืออย่างรอบคอบกับแบล็คพิงค์แล้ว เราได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมวง โดยอาศัยความไว้ใจ วางใจอย่างลึกซึ้ง ปรบมือ นี่คือสัญญาและก็ข่าวดีนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ หยางฮยอนซอกเอง โปรดิวเซอร์ และก็ผู้ก่อตั้งของ วาย จี ก็ได้ออกมาพูดกับสื่อด้วยนะครับว่า เรามีความสุขที่ได้สานต่อความสัมพันธ์ของเรากับแบล็คพิงค์และแบล็คพิงค์จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เฉิดฉายในตลาดเพลงระดับโลกในฐานะศิลปินที่ไม่ใช่แค่ตัวแทนของบริษัทเราเท่านั้น แต่จะรวมไปถึงเคป๊อปด้วย ยิ่งใหญ่ไหม และนอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็บอกว่าเราขอเป็นกำลังใจและก็มีความศรัทธาอย่างยิ่งยวดในทุกการกระทำของพวกเธออย่างมิเสื่อมคลาย นี่คือคำพูดของหยางฮยอนซอกแปลเป็นไทยโดยอะไร Channel <laughs> จริงๆ หยางฮยอนซองนะครับคือผู้ที่สนับสนุนแบล็คพิงค์มาตั้งแต่ต้น และก็ดันพวกเธออย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าบางทีบอร์ดบริหารเองจะไม่เห็นด้วยก็ตาม และนอกจากนี้แล้วนะครับสัญญาของแบล็คพิงค์กับ วาย จี นั้น ตัวแทนของประชาสัมพันธ์ของ วาย จี นะครับก็ได้ออกมาพูดว่าหลังจากที่เริ่มมีการหารือกันอย่างรอบคอบแล้วนะครับเราแล้วก็แบล็คพิงค์เองก็ได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมวงโดยอาศัยความไว้ใจอย่างลึกซึ้งครับ สรุปก็คือที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเป็นสัญญาฉบับพิเศษระหว่าง วาย จี แล้วก็ Blackpink ในการทำกิจกรรมวงเท่านั้น ส่วนกิจกรรมเดี่ยวนะครับสื่อเองก็ได้ถามแทนใจแฟนคลับ แล้วก็ผู้ที่สนใจแล้วว่าเออแล้วกิจกรรมเดี่ยวแล้วเรื่องส่วนตัวของ Blackpink หรือว่างานเดี่ยวว่ายังไงครับ โดยเรื่องนี้นะครับ วาย จี บอกว่าสัญญาแบบกลุ่มเนี่ยนะครับบางอันมันจะมีสัญญาเดี่ยวเข้าไปร่วมด้วย อย่างเช่นสปอนเซอร์ชุดเครื่องประดับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในระหว่างกิจกรรมวง โดย วาย จี ได้บอกว่ามันจะมีทั้งเป็นสัญญารวมที่ร่วมกันและก็เป็นสัญญาที่แยกกันในสัญญา อธิบายก็คือเป็นสัญญาแนบระหว่างกิจกรรมพ่วงเข้าไปด้วย เพราะอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเวลาสาวๆนั้น comeback หรือทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็จะมีทั้งสปอนเซอร์เดียวสปอนเซอร์วงในระหว่างที่ทำกิจกรรมเหล่านั้นด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง วาย จี ก็เลยบอกว่าจะมีทั้งส่วนที่แยกกันและก็ส่วนที่ร่วมกัน ซึ่งในส่วนที่แยกกันในสัญญานะครับตรงนี้ที่แยกออกมาไม่ได้มาจากการจ้างวง แต่ว่าเป็นการจ้างคนเดียวระหว่างกิจกรรมร่วมที่เกิดขึ้น วาย จี บอกว่าสัญญาเดี่ยวตรงนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ก็คือยังต้องเจรจากันต่อไป และนี่คือคำแถลงการของ วาย จี และสัญญาพิเศษฉบับนี้นะครับผมพูดได้เลยว่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ เคป๊อปทั้งฝั่ง girl group ในอัตราการแบ่งสรรปันส่วนของรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจากข้อมูลนะครับของอุตสาหกรรมหลักทรัพย์ในเกาหลีใต้ ซึ่งคาดว่าทางต้นสังกัดนั้นจะเป็นผู้ส่งข้อมูลนี้ขึ้นไป โดยเป็นเนื้อหาที่จะต้องชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีใต้ในฐานะบริษัทที่เข้าหลักทรัพย์นั่นเอง ซึ่งจากข้อมูลของอุตสาหกรรมหลักทรัพย์ของเกาหลีใต้นะครับมีการคาดการณ์ส่วนแบ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างค่าย วาย จี และก็ Blackpink ว่าในการทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink Blackpink นั้นจะได้ค่าตอบแทนที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่ายจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Blackpink เองจะได้รับค่าตอบแทนในส่วนของยอดขายอัลบั้มที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และงานสเปซสปะที่ วาย จี รับมาในระหว่างทำกิจกรรมวง Blackpink จะได้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่เป็นส่วนแบ่งรายได้ในส่วนของงานวงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับงานเดี่ยว ส่วนงานเดี่ยวนั้นอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่ ซึ่งหากเราดูที่ตัวเลขนะครับส่วนแบ่งนี้ที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่า วาย จี นั้นยอม Blackpink สุดทุกทางแล้วจริงๆ และมันก็เป็นผลดีสำหรับศิลปินมากๆ โดยเฉพาะลิซ่าซึ่งเธอนั้นเป็น member ชาวต่างชาติที่จะต้องถูกหักภาษีหักนั้นหักนี้ต่างๆ มากมาย ซึ่งมากกว่าสมาชิกคนอื่นๆในวงที่เป็นชาวเกาหลีใต้ และอย่างหนึ่งที่สันนิษฐานได้ว่า วาย จี นั้นยอม ยอม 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 ให้ได้มากขนาดนี้ก็เพราะว่าหากใครจำได้นะครับที่มีข่าววงในออกบอกว่าโรเซ่นั้นต่อสัญญาคนเดียว ส่วนอีกสามสาวนั้นไม่ได้ต่องานเดี่ยว แต่ว่าต่องานวง และก็นั่งหารือกันว่าจะทำอย่างไร ให้วง Blackpink นั้น active ต่อไป พร้อมกับมีข่าวหลุดออกมาอีกว่า พวกเธอนั้นจะเดินกิจกรรมวงอย่างน้อย หก เดือนใน หนึ่ง ปี นั่นจะเท่ากับว่า หนึ่ง ปี พวกเธอนั้นจะออกเพลงในฐานะ Blackpink มากกว่า หนึ่ง ชุด หรือ หนึ่ง ชุด และก็เดินทางเล่นคอนเสิร์ตรอบโลก ซึ่งจะมีกรอบระยะเวลาในการทำกิจกรรมวง หก เดือน ซึ่งจะไปสอดคล้องกับคำแถลงการของ วาย จี ว่า สัญญาที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาพิเศษที่เป็นสัญญาที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันในระดับลึกซึ้งเอาจริงๆสัญญาฉบับนี้นะครับมันก็มีผลดีกับผลได้ของทั้งสองฝั่งอยู่ เพราะคิวของ Blackpink เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งพอพวกเธอนั้นเซ็นกิจกรรมวง แต่ว่าไม่ได้เซ็นกิจกรรมเดี่ยว นั่นเท่ากับว่าพวกเธอนั้นสามารถไปทำกิจกรรมเดี่ยวได้อย่างอิสระ ซึ่งพวกเธอนั้นจะปล่อยเพลงจะทำอะไรช่วงไหนก็ได้ แล้วคำว่าวง พวกเธอก็จะต้องมาหาเวลาว่างให้มันตรงกันว่าเออเราจะทำกิจกรรมวงช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะ ซึ่ง วาย จี เองถึงใช้คำว่าเป็นสัญญาที่ต้องเชื่อใจกันแบบลึกซึ้งนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนแบ่งเองที่เราเคยเห็นนะครับปกติแล้ว วาย จี จะไม่ได้ให้ส่วนแบ่งประมาณนี้ แต่ส่วนแบ่งที่เกิดขึ้นนะครับตามหน้าสื่อก็คือจะแบ่งกันที่ ห้าสิบ ห้าสิบ งานอีเวนต์ก็ สี่สิบ สามสิบ ยอดขายก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือส่วนใหญ่จะ ห้าสิบ ห้าสิบ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่ถือว่าเป็นรายได้หลักของบริษัทที่มีส่วนแบ่งสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการที่แบ่งรายได้ใหม่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่ายยอมรับส่วนแบ่งที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ค่ายนั้นถอยสุดตัวเพื่อรักษาแบล็คพิงค์เอาไว้ ยังไงกำขี้ก็ดีกว่ากำตด และจากที่ทราบมานะครับสำหรับสัญญาใหม่ฉบับนี้นะครับระหว่าง Blackpink และก็ วาย จี อาจจะถูกใช้ไปเลย ห้า ปี ถ้าไม่ผิดจากนี้นะฮะ ส่วนโบนัสนะครับแน่นอนว่ามี แต่ไม่น่าจะใช่ ห้าร้อย ล้านบาท เหมือนที่เราเคยได้ยินกันมาเมื่อก่อน เพราะส่วนแบ่งเยอะขนาดนี้ค่ายคงไม่เทหมดหน้าตักสำหรับโบนัสอย่างแน่นอน อาจจะได้เท่ากับวงรุ่นพี่ร้อยล้าน ห้าสิบ ล้านอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นส่วนแบ่งคือเราให้เธอนะ ขนาดนี้นะ ขนาดนี้นะ เธอโอเคไหมโอเคโอเคโอเคสรุปว่าทุกคนนั้นโอเค น่าจะเป็นประมาณนี้ ส่วนในกิจกรรมวงนะครับ หลังจากที่ผมตามอ่านมาในเว็บของเกาหลีนะครับ ได้ใจความว่า วาย จี นั้นจะดัน Blackpink สุดตัว และจะเดินกิจกรรมวงแบบเต็มสูบ ทั้งออกอัลบั้มใหม่ และก็ดัน World Tour ด้วยสเกลขนาดใหญ่ในอนาคต ก็คือยังไงปีหน้าเนี่ย ก็มีเพลงใหม่ของ Blackpink อย่างแน่นอน เพราะว่าจะต้องเดิน World Tour คอนเสิร์ตกับเพลงใหม่เหมือนที่เคยทำมานี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี และเป็นข่าวดีของทุกคน โดยเฉพาะลิซ่าเองนะครับ ที่เธอนั้นโดนมาแบบโอ้อุตลุดเลยตั้งแต่ต้นปี เป็นแพะรับบาปมาตั้งแต่ต้นเดือนมกรายาวมาโดนด่าแบบยาวๆมาแบบสารพัดสารเพจนถึงธันวาคม เกือบหนึ่งปีเต็มที่เธอนั้นโดนด่าซ้ำไปซ้ำมา ตอนนี้หลายคนคงจะรู้แล้วว่าคนที่จะไปคนแรกไม่ใช่ลิซ่า เพราะเธอเคยพูดแล้วว่าเธอรัก member มาก ถึงแม้ว่าเธอจะถูกโกงถูกเอาเปรียบ เธอก็รัก member มาก ยังไงแบล็คพิงก์ก็ยังคงอยู่ต่อไป อารมณ์แบบว่าพูดน้อยต่อยหนัก และเธอก็ไม่ใช่คนที่ปล่อยมือจากอะไรง่ายๆเช่นกัน โดยหลังจากที่มีคำแถลงออกมานะครับจาก วาย จี แน่นอนครับว่า โอ้โห กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ในเกาหลีใต้ตอนนี้เลย บนหน้าสื่อนี่โอ้ยเยอะแยะและมากมายครับ พูดถึงแต่แบล็คพิงค์ทั้งนั้นเลย ก็อย่างว่านะฮะเพราะพวกเธอนั้นคือเบอร์หนึ่งของ K-POP ฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ